สวัสดีครับผม พี่น้องปองป่ายที่ คิดฮอดคิดถึงเบิร์ดสุผู้สุคนครับ ที่อยู่ทางไกลก็ดีทางไกลก็ดีครับ พี่น้อง อยู่ทุกซอกทุก แก่เนาะพี่น้องสุมงสุบอนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหักเลยก็ Channel ครับ มื้อนี้ผม ก็จะพาพี่พาน้องมาห้าอยู่ห้ากินอีกคือเก่าครับ ผมว่าจะมาใส่ลอบครับพี่น้องมื้อนี้ มาดักลอบใหม่ไหมครับ อยู่บริเวณ นี่แหละครับ ด้านล่างนะครับ ก็ บ่รู้ว่าน่าจะ มีกบหรือบ่มีเนาะพี่น้อง ครับ ผมคิดว่าน่าจะมีครับ ก็ไปลอง ลุ้นกันเบิ้งครับ เดี๋ยว เราไปใส่กันเลยเนาะพี่น้องลอบผมก็มี อยู่สีลังครับ นี่ครับ สีลังพี่น้องนี่ ลอบ4 นิ้วครับ มีสีลังครับ อันนี้ก็เป็นเงี้ยครับเงี้ยปลาสับอีกคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปใส่กันเลยครับ นะครับบริเวณ สระด้านล่างครับพี่น้อง นี่ครับผมจะใส่ ไว้ แถวนี้แล้วครับ ลองเนาะพี่น้อง ถ้ามันม่านให้ครับ เนี่ยก็มีบัวลายครับพี่น้อง มีน้อยเดียวครับ บ่เห็นมีหอยกบพี่น้องเลย เมืองก่อนครับ โอ้พี่น้องเลย นะครับเดี๋ยวผมขอใส่ลอบแป๊บนึงครับ เปลี่ยนแผนใหม่ครับใส่จุดนี้ดีกว่าครับพี่น้อง ผมจะใส่จุดนี้ครับ ใส่ใน หมอหกๆจังเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเอา ไม้ปกไว้จักหน่อยครับพี่น้อง ใส่แล้วครับลังแรกครับ เดี๋ยวไปใส่ลังที่สองครับ ทางไปยากเลยพี่น้องเลย หกเนาะพี่น้อง ใส่บริเวณนี้ครับ แต่บ่เห็นหอยกบครับพี่น้อง แต่บ่มีหยังครับลองใส่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีกบมาติดครับ โอ้ไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยทางยาก โอ้ ใส่บริเวณนี้บ่ นี่ครับผมจะใส่แถวนี้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีก2หลังครับพี่น้อง ไปต่อครับครับเดี๋ยวผมจะไปใส่แถวบริเวณนี้แล้วครับ รู้ว่ายางไปได้บ่เนาะพี่น้อง ดินมันอาจจะลมครับ ถ้าลงไปบ่ได้ก็ ได้ใส่แล้วครับพี่น้องเบิดสิทธิ์โอ้ย เห็นฮอตโตครับเต้นไปพุ่นครับกบ พี่น้อง โอ้ย ไปเลาะต้นไม้ครับไปแล้วครับ เห็นน้ำดินครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้บริเวณนี้แหละครับ แถวนี้แหละครับ หลังที่3ครับพี่น้อง นี่ ใส่แบบนี้เลยครับ ถือทางว่าอู้ ต้องหันทางนี้ไว้ทางล่างครับ กบมันจะเข้าทางนี้ครับ โอเคครับ หลังที่3ครับเดี๋ยวหายังมาปิดก่อนเนาะ ครับตอนนี้ผมก็ใส่หลังสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ดูด้านล่างนี่ครับ รอแต่ว่าเรามาลุ้น อื่นเศร้าเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับว่า มานหรือบ่มานเนาะพี่น้อง เดี๋ยว มาเจอกันตอนเช้าครับผม ทักทายกันกับเช้าวันใหม่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้อง ว่าจะมีกบมาติดรอบบ่ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับพี่น้อง ฝนตกบักแห้งเลยครับตกเบิดคืนเลยครับ ถ้าฝนตกลักษณะนี้ กบมันน่าจะกระจายครับ กบมันอาจจะ ไปหากินหลายจุดเนาะพี่น้อง น้ำจุดขึ้นสูงเลยครับ โอ้ยรอบผมอยู่เลยเนาะพี่น้องหาบ่เห็นเลยนะ ตายตาย รอบให้ครับ น้ำท่วมเบิดพี่น้อง อุ้ย อยู่เลยเนาะ ตาย ลอบบ่เห็นเลยครับ ลังแรกก็บ่เห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเบิ่งลอบก่อนเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำเข้า น้ำท่วมครับพี่น้อง ได้ตีปูครับ นี่ครับ ได้ปูตัวเดียว <laughs> โอ้ย น้ำท่วมครับ นะ มีแต่ปูมาติดครับ เดี๋ยวไปลุ้นลังที่สองกันต่อครับ โอ้ย ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง นี่ ดินสไลด์ครับ โอ้ย น้ำท่วมเบิดครับพี่น้อง บ่เห็นฮอดลอบเลยครับ ครับ ไปเบิ่งลังที่สองกันครับ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้ กบเข้ากับบ่เหลือครับ ตายครับพี่น้อง โอ้ย กองก้นกุดจูดพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมาติดแล้ววะ เพราะว่าฝนตกเบิดคืนครับ โอ้ย ผมว่าแล้วตายแล้ว นี่ ตายเบิดครับ นี่ เรียบร้อยครับ มีแต่ได้กบตายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้หายใจครับ เดี๋ยวไปลุ้นลังที่สามกันต่อครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำท่วม น้ำท่วมลอบเบิดเลยครับพี่น้อง มีฮอดปลาครับพี่น้อง ไปแล้วครับ โอกาสที่จะรอดนี่มีน้อยครับพี่น้อง บ่มีเลยละครับ เพราะว่ากบมันบ่ได้ขึ้นมาหายใจเนาะพี่น้อง โอ้โห หัวบูดเลย นะ ตายเบิดครับ เรียบร้อยพี่น้อง ตายไปเลยครับ โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวเบิ่งลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อย ตายคือกันครับนี่ โอ้ โอ้ย ตัวบักใหญ่ไหมพี่น้องตัวนี้ ตายเบิดครับ มันบ่มีอากาศหายใจครับ เพราะว่าฝนตกแฮงครับเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ รอบนี้ ใส่สี่ลังได้สามตัวครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ก็พอได้กินครับ อันนี้คือเต็ดปูครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก็ได้ทำคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันต่อๆ ไปเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย น้ำขึ้นไหล